ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหมู่บ้านแล้ว ก็ขออนุโมทนาสาธุ ไปไหน นี้ หลวงตาท่านนะครับเนาะ หลวงตาบุญชื่นท่านนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ได้บุญได้กุศลนะครับ
หลวงตาให้คืนยาย
ข้าวสารเนาะอนุโมทนาสาธุครับเนาะ โอ้ยตัวเล็กเนาะสาธุนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
โอ้โหนมให้เด็ก
จำน้ำประเคนถวายนะครับ สาธุครับ ได้บุญได้กุศลนะครับ
นะฮะโทรศัพท์วางครับโทรศัพท์วาง
วางโทรศัพท์ลงวางโทรศัพท์ลงจากมือ
โทรศัพท์วางครับ
เอาโทรศัพท์ออกจากมือนะครับ สาธุครับ สาธุครับนั่งตรงๆนะครับ นั่งตรงๆสาธุครับเป็น นั่งตรงๆนะครับ จับของที่ถวายขึ้นนะครับ
จับของที่ถวายขึ้นแล้วนะครับโอเคครับ
โอเค ยกไว้เลย สาธุครับผม สาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
วางเลยครับวางเลย
จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ
แกะน้ำไปเป็นน้ำมนต์ได้
จับน้ำประเคนถวายนะครับโอ๊ตเปิดหมวกให้ตัวเล็กด้วยจ้าน่ารักมาก
เอาหมวกออกนะครับ
สาธุครับ ถ่ายระวังลงเนาะจับน้ำประเคนถวายนะครับ สาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
นี่คนนะรับ
เนี่ย
ได้แบ่งไปเลยครับ
เอาเลยครับ
ยาบบอ๋อมนัด
รถ
มนัดมนัด
นะ เอาไปไว้ที่บ้านนะครับกินข้าวอยู่บ้านก็ได้
อายก็บอกสับปะรด เอาไปเป็นสิริมงคลนะครับ
เป็นสิริมงคล
น้ำนะครับเนาะ สาธุครับตอนนี้หลวงตาท่านก็จะถึง
แบ่งไปเป็นน้ำมนต์บ้างเลย
อายเนี่ยก็เซิร์นว่าแต่สับปะรด <laughs> อาจารย์โกเป็นสาธิตแล้วอาจารย์โกเป็นสาธิต จ้า ครับนั่งต
วางเลยครับ
รงๆสาธุจับน้ำ
แบ่งไปเป็นน้ำมนต์ได้นะครับ
โพสแล้ววางเลยครับโพสแล้ววางเลยนะครับ
ด้วยคุณยาย
แบ่งไปเป็น
ยายไม่ทันแล้ว สาธุขอนมให้คนป่วยด้วยนะ
ครับได้ครับได้ครับเอายายเอานมมาให้
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะ
หน่อยแล้ว
ครับเนาะ เอานมให้คนป่วยจ้าให้หมดเลยก็ได้จ้าเป็นสิริมงคลนะลูกนะจับให้หมดเลยเนอะ
นี่ด้วยนี่
เอาให้หมดเลยให้หมดเลยก็ได้
หมดเลยครับ
จ้าให้หมดเลยนะ
เอามาอีกแพ็คหนึ่งครับ
จ้า ให้เป็นสิริมงคลนะหลวงตาเป็นของหลวงตานะครับอนุโมทนาสาธุ สาธุนะครับหลวง นานผมก็ไปไม่เป็นเลยครับเนาะ จะร้องไห้ตามนะครับเนาะ เห็นแล้วน้ำตามันเป็นความตื้น จับน้ำข้างล่างด้วยครับสาธุครับผม นะ เมื่อกี้ก็ผู้หญิงคนที่นั่งเก้าอี้ก็นั่งแบบ ร้องไห้เลยนะครับ สาธุ เอากลับไปเป็นสิริมงคลเลยนะ ครับผมสาธุได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube เป่าดินจิตไทยนะครับทางเพจ Facebook Live นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ สงวนพวงทอง ไอพีพีในกลุ่มครับพี่นะครับวันนี้เรามาทำบุญกันอีกวันหนึ่งนะครับเนาะ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันเด้อ อย่าไปว่ากันนะครับเนาะ ขอให้เรารักกันอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับเนาะเอาไว้คุยกันนอกรอบนะครับเด้อ ครับความคิดเห็นความคิดต่างก็อันไหนผ่านได้ก็ผ่านนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ การพิมพ์บางทีก็ เราไม่ได้มีเจตนาในการที่มันไม่ดีเนาะ แต่ว่าความหมายมันอาจจะออกไปแต่ว่าความตั้งใจก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าออกมาแล้วตีความไปอย่าง อะไรนะไม่คาดคิดไม่มีเจตนาไม่เป็นไรเนาะ อยู่ด้วยกันรักกันแพงกันเด้ออยู่ในช่องบางทีก็ให้ฮักให้แพงกันนะครับเด้อ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
บวชแน่นอน
เป็นกันทุกท่าน
คนไหนไม่ควร
เดี๋ยวให้ลูกสาวบวชได้เลย เดี๋ยวมาใช่ปะ
บวชได้ขาดคนวิ่งคนหนึ่งเลยนะ
เป็นลูกสาวคนวิ่งเลย
สวัสดีครับอันนี้กี่วันแล้วครับเนี่ย
สองวันแล้วค่ะ
2 วัน
ไลฟ์เลยบอกว่าเขาจะบวช
ฮะ
จะบวชแล้วค่ะ
บวชวันไหนนี่ครับ
จะบวชเย็นนี้เลย
เย็นนี้เลย ที่ไหนครับ
เย็นนี้เลย
ที่ไหนครับ
บวชที่ทับคายสิถ้าบวชเย็นนี้
บวชไม่สึกแล้ว
ใช่
ไม่สื่อโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ
จ้ะ
สาธุด้วยนะครับเป็นบุญเป็นกุศลด้วยแล้วรถจอดอยู่ไหนครับ
บ้านกำนัน
บ้านกำนัน อ๋อรถนี่ยกให้กำนันเลยใช่ไหม
ใช่
สาธุ แล้วเคลียร์ทางบ้านเลยใช่ไหมครับ
ทางบ้านไม่มีใครมีลูก
อ๋อจ้าสาธุด้วยนะครับเนาะ ไปด้วย
ทั้งคู่เลยให้ทั้งคู่เลยครับ
ให้หมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคุณแม่แล้วนะครับเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ ครับวัดทับคล้ายนะครับเนาะ ถึงแยกวัดทับคล้าย อีกไม่ไกลนะครับก็จะถึงแล้วประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะครับประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรเลยจะถึง ข้างหลังก็จะมีแจกนมด้วยนะครับเนาะ นี่ไม่เดินธรรมดานะครับแจกนมด้วยนะครับเนาะ ไหวไหมเนาะนี่ ไหวบอล่ะครับพี่น้องเนี่ยเหลืออีกกี่วัน3 วันได้ไหม หรือ2 อาทิตย์ เอา ส่งหลวงตาถึงนครพนมหรือยังไงหรือผมพูดผิดเนาะแสดงว่าส่งหลวงตาท่านถึงนครพนมแล้วนี่ใช่ไหมผมจะได้อนุโมทนาสาธุด้วยครับผมสาธุนะ สู้ๆไปเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับน้ำเนาะแบ่งได้เลยนะครับ ใครปวดขาก็ได้นะครับมียาด้วยนะครับนวดให้นวดขา
มีแล้วค่ะเตรียมไว้ไปนวดเจ้าของเอง
แค่
อ๋อเอาไว้ไปนวดเจ้าของเองอ่ะ
เห็นยาก็ชื่นใจแล้วค่ะ
ได้เลย ผมปีที่แล้วเนาะปีตอน ที่จากมาจากภูเก็ตโอ้โหทั้งสเปรย์ทั้งอะไรกลางคืนนี่
ตะคริ
เนาะตะคริวกิน
วแล้ว
อันนี้ก็เหมือนกันน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ได้แต่ว่ามันเดินทุกวันทุกวันมันก็เลยชินแล้ว
ชิน
พอมาปีนี้ก็เลยแบบ ไปได้แบบ ปกติ ธรรมดา อนุโมทนาสาธุเป็นบุญกุศลโอ้
วางเลยครับ
ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกท่านครับน้ำเก็บไปเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับเนาะแบ่งได้นะครับน้ำนะครับเนาะ ครับสาธุ ครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ น้ำแบ่งได้นะครับน้ำแบ่งได้นะครับ ข้างหน้านะครับไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว
น้ำนี่ถ้าในโซนตอนนี้กู้ภัยเป็นคนจัด
นี่ได้
เอาลงรพสต เอาลงโรงพยาบาลโรงเรียน
ตอนนี้ก็ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube เป่าทินถิ่นผู้ไทยแล้วก็เพจ Facebook ไลฟ์นะครับเป่าทินถิ่นผู้ไทยทั้งสองช่องเลยก็ขออนุโมทนาสาธุญาติธรรมทุกท่านเย็นนี้นะครับท่านไหนที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยู่ ละแวกแถวนี้ก็มาร่วมทำวัดเย็นร่วมกันได้นะครับ ที่โรงเรียนทับคล้ายนะครับบ้านทับคล้าย
เอาไปรับรถได้ เอาเยอะๆเลย
อำเภอ
เดี๋ยวกู้ภัย
บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเย็นนี้
เอาน้ำไป เอาลงใส่นาย
เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะครับ
เอาลงท่านดับเอาน้ำมาใส่รถ
ขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านนะครับร่วมทำวัดเย็น
เอาน้ำเลย นี่ใกล้ๆนี่
กับหลวงตาบุญชื่นท่านนะครับ
ยกขึ้นเลยยกแถวนี้ขึ้นเลยนี่เขาสบายแล้วนี่ยกขึ้นรถนาย
ยกแถวนี้ขึ้นเลยก่อนโรงเรียน
ยกให้หมดเลย
ต่
ยกให้หมดเลย
อยไหม
ครับนายท่านยกขึ้นรถนายหมดเลย
โอเค สาธุครับเนาะ
นี่ยกให้นายหมดเลย
ได้บุญได้กุศลนะ
เอาเลยครับนาย
อันนี้ก็มีท่านนายอำเภอด้วยนะครับแล้วก็ผู้กำกับนะ
เอากู้ภัย ยกให้ขึ้นรถนายเด้อเพื่อนไปมอบคนไข้บนเตียง
มาร่วมเดินกับหลวงตาท่าน
ยกเลยครับยกเลยยกเลยเอาน้ำ
นะครับ
กลับไปเป็นน้ำมนต์นะ
ก็เป็นน่าจะเป็นท่านนายอำเภอบ้านไร่นะครับ
ไว้บูชาที่บ้านครับ
ท่านก็เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
ดอกไม้บูชาที่บ้านนะ
นายอำเภอ
ยกขึ้นรถได้หมดเลย
บ้านไร่ก็ขออนุโมทนาสาธุเป็นบุญ
น้ำไปเป็นน้ำมนต์ครับน้ำมนต์ที่บ้านครับ
ให้แต่เบาขึ้น
เป็นกุศลครับ
แบ่งไปเป็นน้ำมนต์
นมมานั่งตรงๆนะครับนั่งตรงๆเนาะไม่ต้องหมอบนะครับสาธุ
แบ่งไปเป็นน้ำมนต์ที่บ้าน ดอกไม้บูชาที่บ้านครับ
น้ำนมด้วยนะ นมด้วยนมได้เอาขึ้นรถได้เลยน้ำนมตรงนี้
ข้างหน้านี่ ไม่กี่เมตรก็จะถึงแล้วเนาะน้ำแบ่งได้นะครับ
วางเลยครับวางเลย
น้ำนมขึ้นเลยขึ้นรถนั้นเลยกว่าจะถึง
ขึ้นนี่เลย จะคนไหน
มองดูได้
คนเนาะ
วางเลยครับวาง
เดี๋ยวจะจัดชุดยาอะไรด้วยไง
มองดูได้นะครับไม่ต้องก้มเพราะหลวงพ่อ
นั่งตรงๆนะครับสาธุครับผม นะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ100กว่าเมตรนะ200 เมตรตีไป200 เมตรเข้าไปข้างในพร้อมรวมหมด200กว่าเมตร
เข้าในบอก
เข้าในพอเข้าไปในมันอย่างนี้ได้ใช่ไหม100กว่าเมตรนี่แหละเข้าเลยมองรถตำรวจเอาไปนี่แหละ
ลาพระอาจารย์ครับ
ยกน้ำมาเลยยกน้ำถวายเลยครับ
ยกน้ำขึ้นเลยเสมอหน้าอกเลยนะครับเสมอหน้าอกนั่งตรงตรง นั่งตรงตรงนะครับไม่ต้องหมอบนะครับยกน้ำขึ้นไปเคียนถวายนะครับ ใส่ในแขนไว้เด้อ
หลวงตามาถึงแล้วจ้าหลวงตามาถึงแล้วครับ
จับน้ำเลยจับน้ำประเคนถวายนะครับ
ยกน้ำเลย
ยกน้ำประเคนถวายระวังเป็นบ้าเนี่ย
ของใครนี่
ของใครเนี่ยไม่จับ
ครับยกได้ยกนะครับยกไม่ได้
จับไว้เลย2 แพ็คเลยอันนี้ของใครเนี่ยจับไว้เลย2 มือเลยจับ2 มือเลยครับ จับ2 มือเลยครับประเคนถวายก่อนนะครับนะ ครับ จับประเคนถวายเลยนะครับ คุณพี่อย่าประนมมือนะจับน้ำประเคนถวายเลยครับ
ยกน้ำนะครับยกน้ำขึ้นถวายเลยนะครับยกน้ำขึ้นเลยจะได้
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเด้อยกเลยครับพี่ยกเลยยกน้ำเลยครับถวายเลย
วันนี้นะครับวันนี้เห็นนะครับ
สวัสดีครับ สาธุครับยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยนะครับ คุณแม่ซ้อนกันเลยซ้อนกันเอากล้วยวางข้างบนจ้านั่นจับไว้เลยจ้าซ้อนกันเลยอันนั้นก็จับน้ำกันนะครับเนาะถวายก่อนเด้ออู้เป็นตะแพงแท้ลูกสาวบ่ หลานเนาะจ้าถ้าเป็นลูกสาวก็โอเคนะฮักกันหลานก็เป็นตะแพงอันนี้ของไผ่นี่ซ้อนกันเลย ถวายน้ำกันเลยครับผมจ้ายกขึ้นเนี้ยนั่นแหละถูกต้องครับอนุโมทนาสาธุน้ำครับ จ้ายกขึ้นไว้นะครับเด้อจ้า
ให้หลวงตานะครับทุกท่านเทวดาตัวเล็กยืนตรงลูกเทวดาตัวเล็กยืนตรง
จ้า คุณแม่ถ่ายแล้ววางโทรศัพท์นะวางเลยถวายก่อนคุณแม่จับเลยจับประเคนถวายเลยครับจับสองมือเลยคุณแม่จับขวดน้ำขึ้นรอเลยจ้าอย่าวางไว้ซื้อจ้าอู้เป็นตะแพงเนี่ยลูกผู้ใดเนี่ย
ลูกผู้เลิศเนาะคือเป็นตะ
ลูกผู้เลิศคือเป็นตะแพงเนี่ยเดี๋ยวเอาไปแนวดิยกขึ้นเลยนะยกขึ้นประเคนถวายเลย ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นประเคนถวายเลยครับผม สาธุครับตอนนี้ก็หลวงตาก็เข้ามา ถึง ประตูโรงเรียนแล้วครับสาธุ <laughs> เลย หลวงตาเกาหัวเลย จ้า ได้หลวงตา หลวงตางงเลยเอามาจากไหนครับนี่ มาจากลาวตรงมากเลยนะครับไม่เคยอ้อมค้อมเหมือนเนี่ย พี่ตรงพี่ สาธุ เรามาเป็นลูกจ้าง สาธุจับไว้นะอย่าปล่อยมือนะอย่าเพิ่งปล่อยมือจับสองมือแบบนั้นแหละจับสองมือประเคนถวายก่อนให้หลวงตาท่านเคาะก่อนเด้อแล้วยังว่างเด้อคุณแม่จับน้ำขึ้นไปเลยน้ำจับสองขวดขึ้นไปเลยถือไว้ในมือประเคนถวายก่อนนะโอ้ยลืมเลยไม่มีกล้อง ไม่มี เสียดายถ่ายรูปเพอนี่กล้องถ่ายให้ด้วยนี่ถ่ายรูปตัวนี้ให้ด้วย คุณยาย ขอบคุณครับ เสีย สาธุ อายกขึ้นเลยโอ้ไปไหนเนาะ มา จ้าสาธุครับ
โทรศัพท์ถ่ายแล้ววาง
อนุมายืนข้างในมา กราบก่อนลูกกราบก่อน โอ้ชูจ้า โอ้น่ารักจังเลย
โทรศัพท์ไว้เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้ยเยี่ยมจังเลย
นี่ก็ถึงนะครับที่พักแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็พี่นัทนะครับเนาะถวายอะไรครับนี่ โอ้โหมียาหอมยาลมยาอมสเต็ปซิลยามินไม่ธรรมดานะครับพี่
เท่าแก่ใหญ่ใจดีวันนี้ครับได้ยา
สาธุครับ
นิดนึงครับไม่เป็นไรครับ
จ้าจุดดอก เอาเลย
ถ่ายประหลัดอำเภอให้หน่อยถ่ายประหลัดอำเภอ
อะไรนะ
ถ่ายประหลัดอำเภอให้หน่อย
ไหน
เนี่ย รบกวนหน่อย
เอาแบบนี้เดี๋ยวแบบตั้งเรื่อยเลย
นอนก็ได้
อ๋อ แนวไปอยู่ฝั่งโน้นเนาะทำไมให้ประหลัดท่านอยู่ฝั่งโน้น
ประหลัดไปประหลัดทางขึ้นนู่น
ไม่ พี่ นี่แนะนำแล้วนั้นท่าน ประหลัด โอ้
ไม่เลี้ยวเลย ไม่ขาด ยอมเลย ปู่เห็นแล้วไงนำหน้ามา พอแล้วครับพอแล้วครับตัดพอแล้วครับ
ไม่ทันเลยไม่ทันโทษถ้ามันมีคนบัง
มีคนบังจะถ่ายให้เขาถ่ายพอ
นะ
ให้หมอมาให้เลือด
แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยโอเคเราจะได้แบบให้นั่งถ่ายหลวงตาท่านอนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวก่อนจะออกก่อนจะอะไรเนี่ยก่อนจะออกเดินพรุ่งนี้เช้าประมาณ7 โมง
ประหลัดอาจจะไม่ได้เข้ามาตอนเช้าไง
ไม่เป็นไรครับได้เขาหัวแล้ว
เพราะแล้ว
มีมงคลแล้ว
ใช่ไหมประหลัด
ได้
ให้ประหลัดเข้าไปหน่อยนึงได้ไหม
ไม่เป็นไรครับนาย
นายเข้าไปนายเดินตามตลอดเลยประหลัด
เดี๋ยวจะได้กลับไปเตรียมให้นาย
ขอครับ
ไปไหนอะ
หรือบางขอประหลัดเข้าไปพบได้ไหมเนี่ย
เอาประหลัดเข้ามาเลยประหลัดเข้ามาเร็ว
อะไรป้า พอดีไม่ทัน
เนี่ยนายอยู่คนแล้วมาเลย
เข้าไปกันนายเลยครับ ทัน
ลาเลยใช่ไหมว่าจะไปชวนไปกินข้าวกัน กลับเลยโอกาสหน้าโอเค ได้ นั่งครับต้องนั่ง
นั่งนะผู้หญิง
โบยังไงนะอ๋อต้องไปส่งตรงนี้ไหม
เดี๋ยว ให้คนถวายตอนเขาทำวัดเย็น ฝากไว้ตรงไปบอกเขาตรงนู้นครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ต้องมาแล้ว
รถจอดไหนฮะ อ๋อครับครับผมไป เดี๋ยวหาที่พักก่อนนะครับเนาะ โอ้นี่เยอะแยะเลยที่พัก เพียบนะครับ ลมโชย นี่ก็เป็นสาวมอญนะครับเนี่ยแถวนี้เป็นสาวมอญบ่แถวนี้
สาวลาว
ฮะ ลาวบ่ครับ
ลาวเวียงค่ะ
ลาวเวียง
มีมาใช้มาเยอะเลยล่ะ
บ่ สาธุได้บุญน้ำกันนะแม่เด้อผู้อยู่ผู้ไปก็ได้บุญน้ำกันเด้อแบ่งบุญให้แม่เมิดนั่นแหละครับผมเนี่ยให้เมิดทั้งหัวใจพร้อมเลยเด้อแม่ <laughs> เอาบุญมาฝาก
มาที่หนึ่งแล้ววัดกลับไปทั่วบุญน่ะ
อ๋อสาธุนะครับแม่ นะ